สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนิงจะมาสอนวิธีการสร้างตัวหนังสือสีทองนะคะ ที่หลายๆคนแบบอยากได้นะคะ อยากได้ตัวหนังสือสีทองตอนนี้มันเป็นสีดำอยู่เนาะ ที่หลายคนแบบอยากได้แล้วแบบเฮ้ยมันทำให้ผลงานหรือสินค้าของเรานะคะ ดูพรีเมียมมากขึ้นแบบสวยหรูโก้เก๋อะไรอย่างนี้ใช่ไหม นั่นแหละ ทำยังไงนะคะ ตอนนี้หนิงได้ สร้างเทคขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำตอนนี้มันยังเป็นสีดำธรรมดาอยู่เนาะ และคีย์ก็คือวันนี้จะสอน2วิธี วิธีแรกก็คือ จะเอารูปภาพให้เป็นสีทองอยู่แล้วมายัดใน layer เลยนะคะ วิธีที่2ก็คือ การที่ ไล่สีไล่แสงและเงาเอาเองนะ ก็จะมี2วิธีเนาะ อ่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะมายัดรูปเข้าไปใน layer วิธีการหารูปก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ Unsplash นะคะ unsplash.com นะคะ เห็นไหม ถ้าไม่ขึ้นอะรูปนี้นะ ถ้าไม่ขึ้นรูปเนี้ย ให้คุณ search ว่า gold เลย GOLD นะ แต่นิ้งอะจะเอารูปนี้เลยนี่ รูปนี้นะคะ แล้วกดดาวน์โหลดนะคะ กดดาวน์โหลดปุ๊บ กดตรงรูปภาพตรงนี้เลยจ้ะจ๊ะ รูปภาพตรงนี้นะคะ เข้าไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา เอามาวาง เสร็จปุ๊บ ย่อให้มันเล็กนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ อันนี้นะคะ จะแสดง Miracle แล้วนะคะทุกคน อ่ะ ลากนะคะ ลาก layer รูปภาพนะคะ เข้าไปยัดใน layer ของ ตัวอักษรนะคะ อันนี้คือ layer ของตัวอักษรใช่ไหมเนี่ย ตัว A อันบนอ่ะ เนี่ย ลากเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีความล้ำเข้ามาอยู่ข้างในนิดนึงนะคะ เราสามารถปิดให้มันอยู่อันเดียวก็ได้ เนี่ย ถ้าไม่มีอันนี้กดปิดมันก็จะเปิด โอเค ก็เสร็จปุ๊บนะคะ ลองไปใส่เอฟเฟกต์นะคะ เข้าไปที่เอฟเฟกต์นะคะ แล้ว 3D ซิใส่ T3 เข้าไปอะค่ะ แล้วแบบ เนี่ย แค่เนี้ยตัวเธอ ก็เป็นสีทองแล้ว มันอาจจะยังเห็นไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวเพิ่มพื้นหลังให้หน่อย เพิ่มพื้นหลังสีดำ ให้ปิดเลย เอาพื้นหลังไว้ข้างหลัง เป็นไงล่ะ เห็นไหม สีทองเหลืองอร่ามสวยงามแล้วจ้า แค่นี้เองค่ะ ง่ายกรุบกริบกริบเกรไหมคะทุกคน อ่ะ และอีก วิธีหนึ่งนะคะ เราปิดอันนี้ไปก่อน ทีนี้ ปิดไว้ ทีนี้นะคะ เราอยากที่จะวิธีที่2เราอยากที่จะไล่แสงและเงาเองเนาะ ทำยังไงคะ สีเหลือง <laughs> สีทอง จริงๆแล้วมันคืออะไรคะ คือสีเหลืองนั่นแหละค่ะ สีเหลือง ที่มีความแวววาว ก็คือมีแสงและเงาเนาะ ดังนั้นนะคะ ก็ไปเลือกให้มันเป็นสีเหลือง เนี่ย สีเหลืองประมาณไหน เหลืองประมาณนี้ที่มันก็ใกล้ๆกับน้ำตาลนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ ตอนแรกเราใส่ 3D ไปแล้วไง ถ้าธรรมดา ยังไม่มี 3D มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ติ๊ก 3D เข้าไปอะค่ะ เห็นปะ เนี่ย แค่นี้อะ ความจริงมันก็คือมันเลิศแล้วนะ แต่ถ้าอยากให้มันมีมิติกว่านั้นนะคะ เราสามารถเข้าไปที่ Fill Tool อันนี้นะคะ สามารถไล่เฉดมันได้เลยนะคะ แต่ดิฉันนะอยากให้มันมีหลายเฉด นี่นะคะ เราสามารถไล่เฉดให้แบบ ให้จุด golden ไปทางไหนได้เลย เนี่ย คุณ เห็นปะ เนี่ย แค่นี้ค่ะ ความจริงนะคะ ถ้าอยากให้มันวิ้งวิ้งหน่อย ต้องใส่ให้มันขาวมาก อาจจะต้องทำให้สี ตรงปลายมันสีสว่างกว่านี้ ไม่ได้ สีบิกินี่ได้ ได้แล้วแหละ ได้แล้วแหละ แค่นี้สีก็เป็นสีทองแล้วค่ะ โอเคไหม ง่ายๆไหมคะ แค่เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองที่มีความอมน้ำตาลนิดๆนะคะ แล้วก็ไปใส่ 3D แล้วก็อาจจะไล่แสงและสีนิดนึงนะคะ แค่นี้แหละค่ะ เงาเราสามารถใส่เงาได้ แต่เงาอันนี้มันสี ถ้าข้างหลังมันเป็นสีนี้อยู่แล้วมันจะไม่เห็นเงาไง อ่ะ ถ้าสมมติเราใส่ outer shadow เข้าไป ใส่เงา ทีนี้ ร่องรอยออกมาเลยค่ะ เป็นไงคะ เนี่ยมีมิติขึ้นมาเลยนะ โอเค มันง่ายๆแค่นี้ ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวหนิงนะคะ จะมาลงวิธีการ แต่งภาพด้วย Affinity แบบว่าง่ายๆ สั้นๆ กระชับแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ โอเคไหม บ๊ายบาย